ขอสวัสดีผู้รอดชีวิตในเกม Last Day on Earth กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็จะมาขอลงคลิป ฆ่าบอสใน map เรือติดน้ำแข็งนะครับผม ต้องบอกว่าเมื่อก่อนนี้ฆ่าง่ายมากนะครับ แค่คบเพลิงก็ฆ่าได้แล้วนะครับ แต่ระยะหลังเหมือนเขาจะเพิ่ม skill บอสเข้ามาทำให้เรา ติดน้ำแข็งได้ง่ายนะครับ จากการทุบของบอสเป็นวงกว้างนะครับ จำเป็นจะต้องมี ปฐมพยาบาล เพื่อ ลดการแข็งตัว ทำให้เราสามารถเคลื่อนที่แล้วก็ทำ damage ได้เรื่อยๆนะครับ ผมก็เตรียมมา 10 ชิ้นนะครับ ก็กะว่าน่าจะพอครับกับอาวุธ โจมตีระยะประชิด และก็อาวุธปืนเอาไว้ทำ damage ระยะช่วงสุดท้ายนะครับ หรือว่าหลังจากที่บอส เกราะแตกก่อนนะครับผม ถึงจะนำมาใช้เพื่อทำ damage รัวๆนะครับ เพราะว่าบอสช่วงหลังจะใช้ skill รัวมากนะครับทำให้เราติดแข็งได้ง่ายนะครับจำเป็นจะต้องปั๊ม ยาแล้วก็ทำ damage ให้บอสจบชีวิตอย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าเปรียบเทียบทรัพยากรที่เราใช้กับบอสตัวนี้แล้วก็ บอสฝั่งสปอร์ก็ถือว่า บอสฝั่งนี้ง่ายกว่าเยอะนะครับ ของที่เรา นำมาสร้างก็หาได้ง่ายนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ ของที่จะเตรียมไปฆ่าบอสฝั่งสปอร์นี้ ผมคิดว่า ผมหาได้ลำบากมากนะครับ สำหรับของที่เตรียมมาก็ถือว่าเหลือๆนะครับ ชุดก็เหลือปืนก็เหลือนะครับ อาวุธที่ผมเตรียมมาก็ เหลือแค่ครึ่งเดียวนะครับ ที่ใช้ไปก็ยังไม่แตกนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับการขึ้นมาเก็บบอสตัวนี้ครับผม ยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ใครมีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ